เอเปคเนี่ยก็เป็นกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างเขตเศรษฐกิจในภูมิภาคของเอเชียแปซิฟิกที่ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ก็ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจ โดยเอเปคมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความร่วมมือด้านเศรษฐกิจระหว่างสมาชิก แล้วก็เป็นเวทีสำหรับการแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นทางเศรษฐกิจที่สมาชิกเขตเศรษฐกิจสนใจนะครับ เป็นกรอบความร่วมมือด้านเศรษฐกิจที่สำคัญของโลกที่มีพลวัต ของการเจริญเติบโตสูงสุดนะครับ โดยมีประชากรมากกว่า สองพันเก้าร้อย ล้านคน หรือร้อยละ สามสิบแปด ของประชากรโลก มีสัดส่วน จี ดี พี ถึงร้อยละ หกสิบสอง ของโลก มีสัดส่วนการค้าเกือบครึ่งหนึ่งของการค้าทั่วโลก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ไทยเราได้รับเกียรติในการเป็นเจ้าภาพการประชุมระดับโลกครั้งนี้ ครับเราก็ได้กำหนดประเด็นสำคัญที่ต้องการผลักดันให้เกิดความร่วมมือระหว่างสมาชิก เขตเศรษฐกิจเอเปคอย่างเป็นรูปธรรมภายใต้แนวคิดของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับเราก็มุ่งสู่การเงินการคลังอย่างยั่งยืนนะครับ ก็แบ่งออกเป็นสองประเด็นสำคัญสำคัญในเรื่องของการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ ซึ่งจะมุ่งเน้นการหาแนวทางการจัดหาแหล่งเงินทุนสำหรับทุกภาคส่วน ได้แก่ในเรื่องของการจัดหาแหล่งเงินทุนของรัฐนะครับ ก็เช่นการออกพันธบัตรรัฐบาล การร่วมทุนระหว่างรัฐกับเอกชนนะครับ อีกทางหนึ่งก็คือการจัดหาแหล่งเงินทุนให้กับภาคเอกชน โดยจะนำเสนอการพัฒนาสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการสร้างความยั่งยืนสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องในตลาดทุน สองก็จะเป็นเรื่องของการใช้ เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อมุ่งสู่การเป็นเศรษฐกิจดิจิทัล ซึ่งมุ่งเน้นการหาแนวทางนำเรื่องของเทคโนโลยีมาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยเฉพาะ ในเรื่องของการดำเนินนโยบายของรัฐนะครับ การเชื่อมโยงการชำระเงินในภาคการเงิน การระดมทุนและการเข้าถึงแหล่งแหล่งทุนนะครับของผู้ประกอบการในด้านตลาดทุน การประชุมเอเปคก็จะจัดขึ้นตลอดทั้งปีนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยในส่วนของกระทรวงการคลังก็จะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ช่วงมีนาจนถึงเดือนตุลานะครับ ช่วงแรกก็จะเป็นการประชุมระดับปลัดกระทรวงการคลังนะครับ แล้วก็รองผู้ว่าธนาคารกลางเอเปคเพื่อกำหนดกรอบและก็วางแผนการดำเนินงานในช่วงระยะ หนึ่ง ปีของการเป็นเจ้าภาพ การประชุมที่สองก็จะเป็นการประชุมของเจ้าหน้าที่อาวุโส กระทรวงการคลังเอเปคเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการประชุมรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการคลังเอเปคครั้งที่สามนะครับก็จะเป็นการประชุมระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเอเปคซึ่งเป็นการประชุมหารือในระดับนโยบายรวมทั้งแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็นโยบายเศรษฐกิจการเงินเพื่อขับเคลื่อนภูมิภาคเอเปคให้เติบโตอย่างทั่วถึงและก็ยั่งยืนครับ ความร่วมมือของเอเปคทำให้เศรษฐกิจในภูมิภาคของเอเชียแปซิฟิกมีความใกล้ชิดกันมากขึ้นการอำนวยความสะดวกในด้านสินค้าการค้าและก็ด้านบริการแล้วก็สร้างโอกาสในการลงทุนสนับสนุนให้เกิดการขยายตัวทางเศรษฐกิจของ สมาชิกเขตเศรษฐกิจแล้วก็ ของภูมิภาคเอเปคโดยรวมซึ่งการขับเคลื่อนการดำเนินการตามประเด็นสำคัญทั้งสองด้านนั้นก็จะเป็นประโยชน์กับประชาชนเอื้อให้เกิดการลงทุนและก็โครงการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ในขณะที่การนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้งานด้านการเงินการคลังก็จะอำนวยความสะดวก ในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนและการเข้าถึงการบริการของภาครัฐรวมทั้งการลดต้นทุนการทำธุรกรรมทางการเงินข้ามพรมแดนการเป็นเจ้าภาพของประเทศไทยครั้งนี้นะครับเป็นการเสริมสร้างบทบาทของ ไทยครับในประชาคมระหว่างประเทศ ผลักดันให้เกิดความร่วมมือประเด็นที่ไทยต้องการจะขับเคลื่อนเสริมสร้างความเชื่อมั่นต่อระบบเศรษฐกิจไทยส่งเสริมการค้าการลงทุนก่อให้เกิด กิจกรรมทางเศรษฐกิจนะครับและก็อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเรา